มาถึงค่ายรถ Nissan ครับคุณผู้ชมครับ ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 37 ครับ เดี๋ยวเรามาดู Promotion ของค่าย Nissan กันครับ มาฟังเสียงจากมิส Nissan กันครับว่า Promotion ดีๆของทาง Nissan มีอะไรบ้างครับ ไปครับ
สวัสดีค่ะ มิส Nissan กุ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ Nissan โรสค่ะ
มาเจอกับพวกเราทั้ง 8 คนได้ที่ Nissan ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่างานนี้เนี่ย Nissan ของเรานะคะนำนวัตกรรมยานยนต์ต่างๆ มาจัดแสดงภายในงานเนี่ยหลากหลายรุ่นเลย อาทิเช่นมีรุ่นอะไรบ้างคะ
วันนี้นะคะก็มี Nissan นาวาร่าสปอร์ตเทคค่ะ แล้วก็ Nissan X-Trail Hybrid ค่ะ
และสำหรับไฮไลท์ภายในงานนะคะ อยู่ทางด้านขวามือของกุ้งทางด้านนี้นะคะ กับ Nissan Almera Nismo Performance Package ใหม่นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นการเปิดตัวครั้งแรกนะคะ ภายในงาน Motor Show 2016 เลยนะคะสำหรับตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง Aero Package นะคะ ซึ่งจะมีเอกลักษณ์พิเศษนะคะ เฉพาะของ Nismo เลย ซึ่งจะเป็นสีเทาและก็สีแดงที่บริเวณสเกิร์ตหน้านะคะ แล้วก็กระจกมองข้างแล้วก็สเกิร์ตทางด้านข้างด้วยนะคะ รวมไปถึงค่ะทางด้านซ้ายมือของกุ้งทางด้านนี้นะคะ ยังมี GTR Nismo นะคะที่นำมาพิเศษเลยนำมาจากญี่ปุ่นนะคะนำมาจัดแสดงภายในงาน Motor Show 2016 ในครั้งนี้ด้วย รวมไปถึงค่ะบูธ Nissan ของเรานะคะ ยังมี Promotion พิเศษต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวให้รถแนะนำบ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับ Promotion นะคะ ดาวน์เริ่มต้น 0%ค่ะ ดอกเบี้ยต่ำสุด 0%นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,888 บาทค่ะ และที่สำคัญนะคะ คุณสามารถนะคะเลือกได้นะคะสำหรับค่าบำรุงรักษา 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรค่ะ
ใช่แล้วนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจในเรื่องของ Promotion ดีๆ แบบนี้นะคะ สามารถมาเจอกับพวกเราทั้ง 8 คนได้เลยนะคะ ที่บูธ Nissan ตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ 3 เมษายนนี้นั่นเองนะคะ สามารถมาถ่ายรูปเล่นกับพวกเราทั้ง 8 คนได้นะคะ รวมถึงมารับ Promotion ดีๆ สุดพิเศษนะคะ ภายในงานมอเตอร์โชว์ 2016 นะคะ ที่บูธ Nissan ได้เลยนะคะสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวพวกเรามิส Nissan ทั้ง 8 ท่านเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ